สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่799ทำนายทายทักนะคะ แล้วก็รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะคะที่เข้ามาชมคลิปของมาอยู่799นะ <coughs> เขาบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะมาอยู่799ได้ ทำนายทายทักหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็น12นักษัตรชวดฉลูนี่แหละ แล้วก็12ราศีรวมทั้งคนทั้ง7วันเนี่ยทำให้แล้วนะคะไปดูได้ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เจาะความรักต่างหาก ให้แล้วนะคะไปดูได้นะ คราวนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปนะก็คืองานเงินโชคลาภนี่แหละความรัก นะจะไม่เจาะรายละเอียดนะแค่บอกว่าสถานการณ์รอบๆตัว สถานการณ์การงานการเงินโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างรวมทั้งความรักแบบคร่าวๆนะ คราวนี้เราจะมาดูคนที่เกิดวันศุกร์ นะคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้คุณเปิดดูช่วงไหนคุณเช็คไปเลย จะถึงประมาณเดือนสิงหาคมนะสถานการณ์นะในช่วงนี้นะคะ เรามาดูซิว่าคนวันศุกร์นี้เป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วชาววันศุกร์อะนะ เป็นพลังชีวิตที่ดีมากเป็นพลังชีวิตที่มีความสุขอยู่กับครอบครัว มีความสุขอยู่กับหน้าที่การงานนะ แต่เรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่บ้าง ในสถานการณ์เนี่ยมันรู้สึกว่ามันตัดไม่ได้มันลืมไม่ลง บางทีความใจเย็นนี่แหละมันเป็นอุปสรรค นะคะแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างเหมือนกัน แต่ด้วยความมีทิฏฐิเนี่ย นะคะ ความมีทิฏฐิของชาววันศุกร์เนี่ยไม่น้อยเลยนะ จริงๆแล้วชาววันศุกร์เนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีสองอารมณ์ก็ว่าได้นะ เวลาเขาดีเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเวลาเขาโกรธเนี่ยโอ้โห นะ หรือไม่มีเหตุผลเพียงพอเนี่ย ลางสังหรณ์เขาก็ดีมากเลยนะชาววันศุกร์คิดล่วงหน้าว่ามันจะเป็นอย่างง้นอย่างนี้สถานการณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นตามที่เขาคิด หรือบางอย่างนะมันคิดมากเกินไปมันก็ทำให้ เองอเองสรุปเองคิดมากอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากมีเรื่องที่ขัดแย้งหรือทะเลาะเนี่ย ยากมากที่เขาจะคืนนะ ชาววันศุกร์เนี่ยในช่วงนี้นะระยะเวลานี้จะไปถึงสิงหาคมเนี่ยเพราะความมีทิฐิ เกิดจากการสื่อสารกันไม่เข้าใจ นะ หรือข้อตกลงไม่ลงตัว นะหรือแม้กระทั่งมีทางเลือกในลักษณะของ ความคิดหรือทางเลือกเป็นแบ่งออกเป็นสองทางเนี่ยเหมือนกันว่า ถ้ามองในลักษณะของความรักคนนี้ก็ มีความรักตั้งแต่สองคนขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันดีอย่างหนึ่งนะชาววันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์พูดจาดีเป็นที่ชื่นชม นะกับคนทั่วไป และเขาเป็นคนที่มีเหตุผลเพียงพอนะ ในสิ่งที่ในใจของชาววันศุกร์เนี่ย ก็คือเขาอยากจะทำอะไรให้มันดีสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ นะคะต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน ในสถานการณ์ต่อไปในชาววันศุกร์แน่นอนคุณมีโอกาส รวยมีโอกาสมีเงินนะมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะเพราะว่าเป็นพลังชีวิตที่ดี นะเกณฑ์การเดินทางมีบางท่านได้เดินทางไปถึงต่างประเทศนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องหน้าที่การงานของชาววันศุกร์ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ คนหางานใหม่มีโอกาสได้บางท่าน อยากไปทำงานถึงต่างประเทศก็มีโอกาสได้ไปนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะส่วนหนึ่ง การลงทุนกิจการธุรกิจต่างๆก็ตามนะ ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆและเป็นอะไรที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะในเรื่องของหน้าที่การงาน งานเก่างานใหม่งานใหม่ก็คือการลงทุนกิจการใหม่ๆนะหรือการสมัครงานเนี่ยมีโอกาสได้นะคะ แล้วกิจการเดิมๆที่เราทำอยู่แล้วมีโอกาสดีขึ้นนะคะ นะเพราะเป็นอะไรที่ดีอยู่นะในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ หางานมีโอกาสได้มีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสได้เงินจากงานนะ ถือว่าดีนะคะเรื่องหน้าที่การงานแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าน่าชื่นนะอกตมนะชาววันศุกร์บอกได้เลยมีความรู้สึกว่าต่อหน้าหรือว่าอยู่ในสังคมเขาจะปรับตัวดีมากเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วในใจเขานะ่ะมีปัญหากลัดกลุ้ม นะมีปัญหาอยู่ในใจอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก นะคะอ่ะมาดูเรื่องเงินทีเนี้ย การเงินของชาววันศุกร์รู้สึกว่าดีนะ คุณมีโอกาสมีโชคนะโชคก้อนโตด้วยนะบอกได้เลยนะชาววันศุกร์ ทำบุญรับโชคตัวเองกันแล้วกัน อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะบุญคนเราทำมาไม่เท่ากัน คุณมีโอกาสได้เย่ได้เฮในเรื่องของโชคลาภ หรือการไปติดต่อนะธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่อย่าไปจดจ่ออย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังกับคือทำสบายๆแล้วโชคของคุณจะเข้ามาเอง หรือธุรกรรมทางด้านการเงินก็ตามคุณปล่อยสบายๆอย่าไปอะไรมากมายนะแล้วมันจะประสบความสำเร็จเอง นะคะแน่นอนนะ คุณมีโอกาสมีโชค นะ แล้วก็งานด้วยเนี่ย King of Pentacles คุณมีโอกาสได้แน่นอนนะโชค มีหนำซ้ำยังได้เฉลิมฉลองอีก นะชาววันศุกร์เป็นอย่างนั้นนะอยู่ที่บุญแต่ละคนด้วยนะคะการทำนายเป็นภาพรวมนะ แล้วแต่บุญบางคนได้มากได้น้อยบางคนพอได้ยิ้มบางคนก็พอเป็นกระใสไปอย่างเงี้ยบางคนก็โอ้โหเฮเลยอย่างเงี้ย นะคะ นะ อย่างนั้นนะช่วงนี้ถือว่าดีนะ แต่มามองเรื่องความรักบ้าง จริงๆเรื่องเงินเนี่ย มันจบแล้วนะ <laughs> คือจะไม่สามารถที่จะพูดต่อไปอีกเพราะว่าถือว่ามันเป็นโชคแล้วมันเป็นเงินเข้ามาแล้วมันจะพูดยังไงอีกมีโอกาสเฉลิมฉลองเนี่ยมีโอกาสได้ติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินด้วยธนาคาร ภาระต่างๆคุณอาจจะเคลียร์ได้บางส่วนเนี่ยทำให้คุณมีความสุขเรื่องเงินเข้ามาอยู่ แล้วก็จากการสนับสนุนอยู่ภายในครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เป็นอย่างนั้นนะ แล้วงานก็ยังมีความมั่นคงใช่ไหม อย่างดีงานใหม่ธุรกิจที่ทำเดิมๆที่ทำอยู่แล้วก็ถือว่าดีงานที่ทำอยู่ก็ มีความมั่นคงคนที่หางานใหม่ก็ลงทุนธุรกิจใหม่ๆมีโอกาส ได้งาน นะมีโอกาสดีหรือบางท่านลงทุนกิจการนำเข้าส่งออกเนี่ยหรือมีโอกาสได้ไปทำงานถึงต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะชาววันศุกร์ในช่วงนี้ ก็ถือว่าดีนะสองเรื่องเนี่ย แต่มันจะมีปัญหาอยู่เรื่องความรักบ้างโดดเดี่ยวเดียวดาย ทำอะไรก็ทำคนเดียวฉันก็ไปกันฉันไม่ง้อฉันไม่แคร์อะไรนะคุณพยายามที่จะไม่อยากทะเลาะกับใคร นะคุณมีทิฐิที่สูงมากเลยไม่ยอมเหมือนกันแต่คุณก็ตัดเขาไม่ได้ประมาณนั้นยังอะไรอาวรณ์อยู่นะคะในเรื่องของความรักอันนี้เราจะไม่ระบุนะว่าคนมีครอบครัวคนที่คบกันหรือคนที่เป็นโสด คุณไปดูนะทำให้แล้วความรักแยกออกต่างหาก แต่มีโอกาสที่จะเจรจาตกลงกันที่จะพูดคุยกันอยู่นะคนที่มีปัญหากันเนี่ย มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอยู่นะ ต้องลดทิฐิลง แล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ในการขัดแย้งแล้วจะกลับมาคืนดีกันหรือมาพูดคุยกันนะ คนโสดก็มีโอกาสเจอคนรวยอาจจะมาจากข้างไกล อาจจะเป็นไม้ที่ร่ำรวยอะไรประมาณนี้แล้วคุณจะเจอคนที่ร่ำรวยด้วยนะ ส่วนคนที่มีคู่อ่ะนะก็ถือว่ามีข้อตกลงดี นะถึงแม้บางครั้งอาจจะเกิดปัญหาการพูดจากันไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ตาม แต่ก็มีโอกาสที่มาตกลงมาพูดคุยกันอยู่นะเรื่องความรักเนี่ย นะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากในเรื่องของความรักบางทีความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย ก็อย่างที่บอกอ่ะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้คือ ความมีทิฐิไงฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันเหตุผลของฉันก็มีอะไรประมาณนี้ฮะไม่ได้แยกสถานะนะคะ แต่ดีหน่อยคนโสดก็มีโอกาสเจอคนร่ำรวยอาจจะมาทางไกลไกลต่างประเทศเนี่ย นะ แต่ช่วงนี้คุณก็ยังโดดเดี่ยวอยู่เพราะความแบบอย่างที่บอกอะทิฐิสูงนะ คะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันศุกร์ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอยู่นะ สถานการณ์ที่ดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหางานใหม่ได้ลงทุนกิจการใหม่ๆได้งานที่ทำอยู่แล้ว มีโอกาสดีบางท่านมีโอกาสได้ไปทำงานถึงต่างประเทศนะ การเงินนะถือว่า ดีมีโอกาสมีโชคนะติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินก็ดี โชคลาภก็เข้ามาอย่างที่บอกโชคลาภแล้วแต่บุญวาสนาของคน ไปทำบุญนะแล้วแต่ความเชื่อนะทานศีลภาวนารับบุญรับโชคตัวเอง นะมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะหลายๆสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าในเรื่องความรักก็ตามสถานการณ์มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจของชาววันศุกร์เพราะมันช้าอะไรก็เชื่องช้าเหลือเกิน นะคะ ก็ถือว่าดีนะชาววันศุกร์เนี่ย สถานการณ์ช่วงนี้ไปถึงสิงหาคม นะคะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ นะใคร อย่าเคร่งเครียดนะบางท่านนะ สิ่งที่ดีๆก็ทำบุญรับเอา สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็ตั้งรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่างที่บอกอะทิฐิสูงชวนทะเลาะเนี่ยคุณก็ควบคุม แต่บางสิ่งบางอย่างมันอยู่ในสถานการณ์รอบตัวของคุณยังไงคุณก็ตัดไม่ได้หรือไม่ลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะ นะเหมือนมีความสุขแต่จริงๆแล้วในใจก็เป็นทุกข์ไม่น้อยเลยนะชาววันศุกร์บอกได้เลยในช่วงนี้นะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ